เราจะไปซื้อรถยนต์เซอร์ไพรส์แม่กัน ก็คือมันเป็นรถระบบไฟฟ้าที่ราคาไม่ถึง1 ล้านบาท
ฮัลโหลเป็นไง
เฮ้ย
สวยไหมโอ้ยน้ำตาจะไหล
สวยจังเลย
สวยไหมสวย สวยปะโอ้ยน้ำตาจะไหล ไปดูรถกัน
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนพบกันอีกแล้วกับ Cheetarchannel วันนี้แบบแต่งตัวสวย แล้วก็หน้าตาตื่นเต้นสดใสแบบนี้ ใช่แล้วค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไป vlog แต่จะเป็น vlog ที่น่าตื่นเต้นและน่าจดจำในชีวิตมาก เพราะว่าวันนี้เราจะไปซื้อรถยนต์เซอร์ไพรส์แม่กัน ก็ด้วยเนื่องในวันเกิดแม่นั่นแหละ เราก็เลยเอาไปเซอร์ไพรส์นางนิดนึง รถที่เราจะไปซื้อวันนี้ก็คือ All New MG5 นะคะ Sport Sedan Coupe เย้ เรื่องของเรื่องที่ทำไมถึงซื้อคันนี้ก็เพราะว่าด้วยความสวยของนางล้วนๆเลยนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็ที่ชอบอย่างหนึ่งคือระบบ iSmart ของนางก็คือการสั่งการได้ด้วยเสียง นอกจากระบบ smart สั่งการด้วยเสียงแล้วว่าสิ่งที่เรารู้สึกว่ามัน work มากๆก็คือมันเป็นรถระบบไฟฟ้าที่ราคาไม่ถึง 1 ล้านบาท Oh my god มันมีทุกคน นั่นก็เลยทำให้เรารู้สึกว่ามันเหมาะมันเจาะแหละ ก็เดี๋ยวตอนนี้รอให้เจ้าบอลบอลมารับ แล้วเดี๋ยวพาทุกคน vlog ไปด้วยกันเลยวันนี้ไปเจอกันที่โชว์รูมไปเลย ถึงแล้วทุกคนกับศูนย์ MG ของเราไปเข้าไปข้างในกันตื่นเต้นมาก นี่เลย สวัสดีค่ะ อันนี้พี่ลี่เป็นคนดูเรื่องรถให้เราเป็นเซลล์ของที่นี่นะคะ ก็ใครสนใจมาหาพี่ลี่ได้เพราะว่าใจดีเวอร์
ขอบคุณค่ะ นี่เลยค่ะรถของคุณต้าค่ะ
ชาดารถฉันสวยไหมเดี๋ยวดูรถเล่นๆเป็นสีเทา ตัวนี้มันเป็นตัวท็อปสุดทุกคนเป็นรุ่น X ที่ต้าสั่งนะคะ รุ่น X ดียังไง เดี๋ยวค่อยไปบอก แต่ตอนนี้ก็ ไปจ่ายเงินกันก่อนนะจ๊ะ ทุกคนเราก็ได้ทำสัญญาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูรอบๆรถแบบคร่าวๆกันก่อนว่ามีอะไรบ้างกับรุ่น MG5 Sport Sedan Coupe เป็น All New MG อ่ะมาดูข้างหน้าว่ามีไฟ Daytime Running นะจ๊ะ ก็คือมีแทบทุกรุ่นแหละ แล้วก็ที่ชอบสุดก็คือจะมีเป็นเขาเรียกว่าอะไรกล้องมองรอบคันจะอยู่ข้างใต้เนี่ยเห็นปะอันนี้ แล้วก็ทุกคนที่ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนกับแบบ เกิดมาเพื่อฉัน อันนี้เลยค่ะใช่ละ นี่ก็คือแบบว้าวมันก็คือเป็นลายของแบบกรงเล็บ ลายของกรงเล็บเสือป่ะจริงๆแล้วมันเป็นถ้าชื่อแบบแปลเป็นไทยก็คือแบบกรงเล็บสิงโตอะไรเงี้ยแต่เราตีต้าไงเราเป็นชีต้าไงเราเป็นกรงเล็บชีต้าก็ได้ตรงนี้ก็คือแบบชอบมากมากมากอ่ะแล้วก็ที่ฉันรู้สึกว่าสั่งมาแล้วคุ้มค่าอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เขาไม่ได้มีมาให้แต่ถ้าอยากได้บอกโชว์รูมดีลกับเขาได้เลยว่าเออฉันอยากได้สิ่งนี้เพิ่มสิ่งนี้คืออะไรทุกคนมาดู เรียกว่าระบบ Kick Sensor ตัวนี้ขอเขาติดมาเพิ่มนะที่สำคัญก็คือข้างหลังเหมาะกับคนบ้าขนอย่างฉันมากก็คือข้างในกว้างมากอ่ะเดี๋ยวเราจะมาปิดกัน รู้สึกเหมือนมีเวทมนต์ไปเดี๋ยวไปดูด้านในรถกันต่อเลยนะจ๊ะ อ่ะมาดูด้านในรถกันทุกคน กลิ่นใหม่มันหอมหวน อ่ะมาแล้วอุ้ย โอ้ยกว้างกว้างมากกล่องเกิ่งก็แบบอลังการแล้วก็นี่จ้ะเดี๋ยวจะพาไปดูสิ่งที่มันแบบเฉพาะตัวท็อปที่เรามีก็คือนี่เลยนี่คือ sunroof เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะว่า sunroof มันเก๋กุ๊กขนาดไหนโอเคทุกคนเดี๋ยวเปิดเลยเปิด sunroof เป็น double click ตึ๊กตึ๊กตึ๊ก
ต้องสตาร์ทรถก่อนเปล่า
อ๋อเหรอเออใช่ชิบหายแล้วมันเคยใช้ไงก็รถใหม่ไง เออเอาเลยนะตึ๊ดตึ๊ด เอ้ยมันต้องตึ๊ดตึ๊ดสิ รับลมแล้วก็ตรงเนี้ยกด2ครั้งใช่ไหมมันจะเปิดทั้งหมดแต่ว่าเวลาเราปิดอ่ะมันเป็น manual นิดนึงเดี๋ยวลองกดปิดนะ มันก็จะปิดแค่เฉพาะฝาแล้วก็ปิดอย่างนี้จ้ะ เออเป็นไงแม่จะต้องชอบสิ่งนี้ฉันว่าเดี๋ยวเวลานั่นอ่ะจะบอกแผนนิดนึงว่าตอนที่แม่นั่งรถใช่ไหมก็จะพูดประมาณว่าแบบฮัลโหล MG เปิดซันรูฟอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเปิดให้เราด้วยเดี๋ยวจะไปแกล้งแม่กันจะไปดู reaction แม่นะ อ่ะสตาร์ทรถกันเลยแบบ อ๋อ นี่จ้ะเป็นยังไงแล้วก็นี่กล้องมองรอบคันนะจ๊ะมันมองได้อ่ะซ้ายขวาทุกคนดูนี่คือซ้ายขวาหน้าหลังหรือว่าเราจะกดเป็น top view ก็ได้มันเป็นมุมนี้ก็คือมุมมอง 3D นะคะทีเนี้ยมันจะเห็นตอนไหนมันจะเห็นตอนที่เราขับรถไม่เกิน40 กิโลเมตรต่อชั่วโมงกล้องมันก็จะเปิดอัตโนมัติแล้วก็คือแอร์บางคนไม่ชอบนะแต่ตาชอบนะเว้ยที่แอร์มันอยู่ข้างล่างอ่ะเพราะไม่ชอบมันเป่าตาตาแห้งมันเป่าแขนมันก็ยังรู้สึกแบบเย็นๆอะไรเงี้ยแต่ว่าระบบภายในอ่ะไม่ได้บอกทุกคนละเอียดหรอกทุกคนถ้าอยากรู้ก็ไปหาข้อมูลกันเอาเองนะเพราะ point หลักวันนี้เราคือจะไปเซอร์ไพรส์แม่นี่ก็คือมาบอกคร่าวๆเฉยๆว่ามันมีอะไรยังไงบ้างที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันปลื้มมากมากมากๆอย่างนี้ อ่ะแล้วก็ที่สำคัญจะบอกไว้ให้เลย ตัวนี้รถคันนี้เรียกว่า internet car เราก็สามารถโทรเข้าโทรออกได้ด้วยรถสั่งการได้ด้วยเสียงใช่ไหมระบบอินเทอร์เน็ตต่างๆ เราใช้ได้ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเตือนพวกสภาพอากาศด้วยเวลาเราสตาร์ทอะไรเงี้ยก็ถือว่าชอบแล้วก็เหมาะกับการใช้งานมากๆในความรู้สึกกันนะทุกคนแล้วก็เบาะที่ฉันรู้สึกว่าฉันรักน้องมากก็คือเป็นเบาะไฟฟ้า เดี๋ยวจะเนี่ยขึ้นหงายนิดนะโล่งนิดนึงแล้วก็จะแหงนนิดนึง อย่างนี้แหงนไปยกไปหน้าไปหลังไปอย่างนี้ <laughs> ก็นั่งเป็นคนง่อยเลยเหมือนนั่งวีลแชร์แล้วก็นั่งนิ่งๆอ่ะ ก็ชอบมากตรงนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้า แต่ว่าเสียดายอย่างหนึ่งที่ว่าเบาะไฟฟ้ามีแต่คนขับข้างๆไม่มีก็เป็น manual ไปไม่เป็นไรหรอกเนาะเอาคนขับสบาย คนนั่งมันก็สบายอยู่แล้วเราไม่ได้ขับ ก็คือชอบมากอันนี้ฉันก็ชอบเนี่ยหงายนอนไปเลยจ้ะนอนไปเลยนอนไปยาวไปลูกยาวไปอย่างนี้น่ารักกรุบกริบ โทรหาแม่ก่อนทุกคน ฮัลโหล เดี๋ยวหนูกำลังจะไปรับแล้วนะ เตรียมตัวนะ
ไปเช้านี่เหรอ
ใช่จ้า เดี๋ยวอีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงแต่ถึงบ้าน แม่กินข้าวหรือยัง
กินแล้ว
อ๋อโอเคจ้ะ แค่นี้นะแม่
จ้ะจ้ะ
จ้าสวัสดีจ้ะ นางยังไม่รู้ ตื่นเต้น ตื่นเต้นมาก ไปขึ้นรถขับไปข้างนอก ไปจ้า ไปแล้ว ไปทุกคนเราขับรถไปหาแม่กันดีกว่า นางจะทำได้ยังไงอ่ะ ตื่นเต้นมากเลยอ่ะทุกคน ไม่รู้แบบ reaction แม่จะเป็นยังไง เขาเห็นรถเขาจะแบบเขาจะตกใจเขาจะเหวอเขาจะอะไรหรือเปล่าอย่างเงี้ยเดาไม่ถูกเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเดี๋ยวนี้เดี๋ยวไปตั้งใจขับรถก่อนทุกคนค่ะ ดีมากเวอร์ ทุกคนจะถึงบ้านแล้ว ตื่นเต้นเวอร์ มือสั่นไปหมดเลยอะน้ำตาจะไหลด้วยอะ เดี๋ยวไปดู reaction แม่กัน ตื่นเต้นมาก
ไทย
ฮัลโหล
สวยจังเลย
ฮัลโหล เป็นไง
เฮ้ย อะไร
สวยไหมโอ้ยน้ำตาจะไหล
อะไรของกราฟอ่ะ
ไทยสวยจังเลย
โอ้สวยว่าเลขก็
สวยไหม
สวย
สวย
สวยปะ
ก็สวย
โอ้ยน้ำตาจะไหล ไปดูรถกัน ซื้อมาให้วันเกิดอะเอาไปกุญแจ
มาก
วันเกิดเมื่อวันลอยกระทงใช่ไหม
ให้แม่ไปนั่งก่อน
เตือวันเกิดแม่
เอาว่าอะให้กุญแจ
แม
ให้แม่ไปนั่ง
่
เป็นไงเอามาดูแล้วมาใกล้ๆป๋า เดี๋ยวรอป๋าก่อน ให้ป๋ามาดูดิป๋าจะทำหน้าไง
แม่ไปนั่งเลย
ป๋าเป็นไง
เปลี่ยนข้างในเหรอ
ใช่
โอ้กูดโอ้โหเยี่ยมเลยเยี่ยมสวย
สวยสวย
มาแล้วมาแล้วไปดูรถกัน
สีสวยด้วยเนาะ
โอ้โห นั่งในรถเลยเหรอ
เจิมเลยเจิมเลย
เฮ้ย
โอ้ยเป็นไง
เออสวยไว้กันนี้
สวยป่ะ
หลอกสำเร็จ
แม่
<laughs> ป๋าไปนั่งไปป๋าไปนั่งคู่กับแม่ไปเร็ว เจิมรถหนูหน่อยไปเร็ว ป๋านั่งเร็ว
GMG โซล่าเนี่ย
รู้สึกไงบ้างแม่
สวย
<laughs> ขับเลยเหรอ เป็นไงบ้าง
เฮ้
เท่เท่เท่
ดีใจไหม
ดีใจครับ
ดีใจ
<laughs> ได้รถไปเดี๋ยวเราขับคันนี้ออกไปกินข้าวด้วยกัน ชอบไหมแม่ ไปดูหน้ารถดิ ไปดูหน้ารถ แม่มาดูนี่อาโบนะลุงป่ามาดูนี่เดี๋ยวทำอะไรให้ดู
มานี่
ตึงตึง
ว้า
เอ
แจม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 
อ แจมเลยอ่ะป๋าลองเตะได้ไหมป๋าลองเตะให้มันพอแบบเอาออก
เฮ้ย เฮ้ยเยี่ยมเว้ย
เป็นไงเสร็จแล้ว
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เอ้ ย มันใกล้หวยออกแล้วด้วยอ่ะแล้วพอมันหาเลขไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวขยับรถเดี๋ยวพาแม่ไปกินข้าวกันแล้วเดี๋ยว ไปคุยกันต่อในรถทุกคนเดี๋ยวจะพาเขานั่งรถไปด้วยโอเค ขึ้นรถแล้วพร้อมแล้วนะ
ครับ
พร้อมแล้วก็ถอยหลังเลยจ้ะ
เท่าไหร่นะคะเนี่ย
เย็น ฮะ
เท่าไหร่
20 บาท
2 ล้าน
<laughs> ให้ทายปากกับแม่ทายรถคันนี้เท่าไหร่
1.8 ล้าน
ไม่ถึงรถคันนี้ราคาไม่ถึงล้านเดี๋ยวเราจะออกไปกินข้าวกันไป แล้วเราก็ขับไปเลยเหมือนแบบใครขโมยรถเราก็สั่งด้วยรีโมทเลยเพราะว่ารถคันนี้ มีระบบ iSmart เขาเรียกว่ามันมีซิมในรถเหมือนมือถือเรามีซิมใช่ไหมรถมีซิมสั่งให้รถโทรหาเบอร์แม่โทรหาเบอร์ป๋าอย่างเงี้ยก็ใช้รถโทรเลยสิ่งที่เราจะทำตอนนี้ก็คือฮัลโหล
เออ เออ
MG เปิดซันรูฟ
โอ้โหนั่นไหมบอกแล้ว
แม่เงยหน้าดู
ว้า บอกแล้วมันเปิดได้
เป็นไงป๋า
ครับดีครับ
ฮัลโหล MG ปิดซันรูฟ นี่มันก็จะปิดแล้วก็โป่งๆแบบนี้
เออ
เป็นไงแม่ไม่ตื่นเต้นกับหลังคาเหรอ
ก็อยู่
<laughs> พูดไม่ออก ก็อยู่ก็เลย <laughs> แล้วก็รถคันนี้ดีอย่างเวลาน้ำมันใกล้จะหมดเขาเตือนเขาบอกว่าเนี่ยน้ำมันใกล้จะหมดทีเนี้ยเขาก็จะแจ้งอีกว่าแถวเนี้ยมีปั๊มน้ำมันอยู่ตรงไหนมันก็จะขึ้นได้เลยสั่งฮัลโหล
อ๋อ เออดีเนาะ
MG แม่พูดว่าฮัลโหล MG ดิ
ฮัลโหล MG ไปซื้อก๋วยเตี๋ยวจุงนางให้หน่อย
สั่งไปซื้อก๋วยเตี๋ยวไม่ได้สิ โอเคงั้นเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้านอาหารเดี๋ยวขอตัวตั้งใจไปขับรถก่อนทุกคน โอเคทุกคนตอนนี้อยู่ที่ร้านอาหารแล้วแล้วก็เดี๋ยวจะไปกินข้าวกันทำไมหน้าเป็นงั้นนะงงว่ากำลังทำอะไรอยู่อ่ะก่อนจะลากันไปถามความรู้สึกแม่ก่อนรู้สึกไงบ้างกับรถคันนี้
โอ้ดีใจชื่นใจดีใจมากๆที่ลูกจะพาไปกินข้าว
<laughs> รถนั่งสบายไหม
รถนั่งสบาย
ป่ารู้สึกไงบ้างคะ
รถคันนี้สวยดีแล้วก็ระบบ ทุกอย่างดีหมด
<laughs> นะลุงรู้สึกไงบ้างคะ
นั่นลูกจะดีใจ
รถนั่งสบายจังเลยสีสวยด้วยเจ้าของรถก็สวย รวยรวยรวย
อยู่เป็นอยู่เป็น <laughs> โอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะใครที่สนใจรถ MG5 แบบนี้นะคะเข้าไปติดต่อกันได้ที่ศูนย์ MG พิษณุโลก
แหม เป็นให้เป็น
เพราะว่าต้าอันนี้ซื้อมาจากศูนย์ MG พิษณุโลกนะคะใครสนใจเดี๋ยวต้าจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะที่อยู่เบอร์โทรใดๆก็แล้วแต่หรือเพจเขาก็ไปติดต่อได้แล้วก็ฝากกันไว้ด้วยใครที่ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์เยอะๆติดตามด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำจะมาเล่นใหญ่อะไรอีกก็ฝากติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปหาเงินหาทองก่อนนะทุกคนเพราะว่าไม่รู้จะเอาเงินไหนไปทำคลิปหน้าแล้วตอนนี้เงินหมด <laughs> จ้างได้นะคะเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคนลานะคะบ๊ายบายแม่พูดใหม่กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กดอะไรอีกซับเลย
subscribe
นี่
จำแม่นนะ
เอาใหม่ดิถ้าชอบคลิปนี้พูดยาวๆเลย
ถ้าชอบคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้เชิญนะคะ
แล้วอะไรกดเลยเชิญเลย
เชิญเลยค่ะ
กดไลค์
กดไลค์กดแชร์
กด sub เลย
กด subscribe
<laughs> บ๊ายบายค่ะ
แม่